ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ วันที่สิบ หัวใจแห่งการนมัสการ จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้า และจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในความชอบธรรมถวายแด่พระเจ้า โรมบทที่หกข้อสิบสาม หัวใจแห่งการนมัสการคือการยอมจำนน การยอมจำนนเป็นคำซึ่งไม่นิยม เช่นเดียวกับคำว่า ยอมเชื่อฟัง เพราะเป็นคำที่แสดงถึงการพ่ายแพ้ และไม่มีใครอยากเป็น ผู้แพ้ คำว่ายอมจำนน กระตุ้นให้เรานึกถึงภาพชวนหม่นหมองของการยอมรับความพ่ายแพ้ในการสู้รบ ถูกทำโทษในเกม หรือยอมต่อฝ่ายตรงข้ามที่เข้มแข็งกว่า คำนี้มักจะใช้ในบริบทที่ไม่ดี อาชญากรที่ถูกจับ ยอมจำนนต่อเจ้าหน้าที่ ในวัฒนธรรมที่แข่งขันในปัจจุบันนี้ เราถูกสอนไม่ให้ล้มเลิกหรือยอมแพ้ ดังนั้นเราไม่ค่อยได้ยินเกี่ยวกับการยอมจำนน ถ้าการชนะคือทุกสิ่ง การยอมจำนนก็เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ เราอยากจะพูดถึงชัยชนะ การประสบความสำเร็จ การได้เปรียบ และการพิชิตมากกว่า จะพูดถึงการยอมแพ้ การยอมอยู่ในโอวาท การเชื่อฟัง และการยอมจำนน แต่การยอมจำนนต่อพระเจ้า คือหัวใจของการนมัสการ เป็นการตอบสนองตามธรรมชาติต่อความรัก และความเมตตา อัศจรรย์ของพระเจ้า เราถวายตัวเราเองแด่พระองค์ ไม่ใช่เพราะความกลัว หรือเป็นหน้าที่ แต่เพราะเรารัก เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อเก้าถึงข้อสิบ และข้อสิบเก้า หลังจากที่ใช้สิบเอ็ดบทแรกของพระธรรมโรม อธิบายให้เราเข้าใจถึงพระคุณอันเหลือเชื่อของพระเจ้า เปาโลก็วิงวอนให้เรายอมจำนนหมดทั้งชีวิตของเราต่อพระเจ้าในการนมัสการ ดังนั้นพี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อคิดถึงความรักความเมตตาที่พระเจ้าทรงมีต่อเราอย่างมากมาย ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านให้ถวายตัวแด่พระองค์ เป็นเหมือนเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่รับใช้การงานของพระองค์ และทำให้พระองค์พอพระทัย นี่แหละเป็นการนมัสการอย่างถูกต้อง ที่ท่านควรจะถวายแด่พระองค์ โรมบทที่สิบสองข้อหนึ่ง การนมัสการแท้หรือการทำให้พระเจ้าพอพระทัย เกิดขึ้นเมื่อคุณถวายตัวแด่พระเจ้า สังเกตว่าคำกริยาคำแรกและคำสุดท้ายที่เปาโลบอกให้เราทำนั้นเหมือนกันคือ ถวาย ถวายตัวแด่พระเจ้า คือการนมัสการที่แท้จริง การกระทำที่แสดงออกถึงการยอมจำนนส่วนตัวนี้ มีชื่อเรียกอีกหลายแบบ ได้แก่ การชำระตัวถวาย การยอมรับพระเยซูเป็นเจ้านายของคุณ การรับกางเขนของคุณ แบกการตายต่อตัวเอง การยอมจำนนต่อพระวิญญาณ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่คุณจะเรียกมันว่าอะไร แต่อยู่ที่คุณจะลงมือปฏิบัติหรือไม่ พระเจ้าต้องการชีวิตของคุณ ทั้งหมดในชีวิตของคุณ แม้แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่พอ มีอุปสรรคสามประการ ขัดขวาง ไม่ให้เรายอมจำนนทั้งหมดต่อพระเจ้า ได้แก่ความกลัว ความเย่อหยิ่ง และความสับสน เราไม่รู้ว่าพระองค์ทรงรักเรามากเพียงไร เราต้องการควบคุมชีวิตของเราเอง และเราเข้าใจความหมายของการยอมจำนนผิดไป ฉันไว้วางใจพระเจ้าได้ไหม ความวางใจเป็นองค์ประกอบของการยอมจำนน คุณจะไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้านอกเสียจากคุณจะไว้ใจพระองค์ แต่คุณจะไม่สามารถไว้ใจพระองค์จนกว่าคุณรู้จักพระองค์ดีขึ้น ความกลัวขัดขวางเราไม่ให้ยอมจำนน แต่ความรักขจัดความกลัว ยิ่งคุณรู้ว่าพระเจ้าทรงรักคุณมากเพียงไร การยอมจำนนก็ยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้น คุณรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้าทรงรักคุณ พระองค์ประทานหลักฐานแก่คุณหลายอย่าง พระเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงรักคุณ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อเก้า คุณไม่เคยอยู่นอกสายพระเนตรของพระองค์เลย สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อสาม พระองค์ทรงห่วงใยทุกรายละเอียดในชีวิตคุณ มัทธิวบทที่สิบข้อสามสิบ พระองค์ประทานความสามารถให้คุณเพลิดเพลินกับความสุขทุกชนิดได้ หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบเจ็ด พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตคุณ เยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบเอ็ด พระองค์ทรงยกโทษบาปให้คุณ สดุดีบทที่แปดสิบหกข้อห้า และพระองค์ทรงอดทนต่อคุณด้วยความรัก สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อแปด พระเจ้าทรงรักคุณอย่างไม่มีขีดจำกัด มากเกินกว่าที่คุณสามารถจินตนาการได้ การแสดงออกที่ดีที่สุดของพระองค์คือการยอมเสียสละพระบุตรของพระองค์เพื่อคุณ แต่พระเจ้าทรงแสดงให้เห็นแล้วว่าพระองค์ทรงรักเรามากแค่ไหน คือว่าที่พระเยซูทรงตายเพื่อเรา ทั้งๆที่เราเป็นคนบาปอยู่ โรมบทที่ห้าข้อแปด ถ้าคุณต้องการรู้ว่าคุณสำคัญต่อพระเจ้ามากแค่ไหน ก็ให้คุณดูพระคริสต์ขณะที่พระกรของพระองค์เหยียดออกบนกางเขน ตรัสว่าเรารักเจ้ามากขนาดนี้ เรายอมตายดีกว่า อยู่โดยไม่มีเจ้า พระเจ้าไม่ใช่นายทาสที่โหดร้าย หรือนักเลงที่ใช้กำลังทารุณเพื่อบังคับเราให้ยอมเชื่อฟัง พระองค์ไม่พยายามหักหานความสมัครใจของเรา พระเจ้าทรงเป็นคู่รัก และผู้ปลดแอก และการยอมจำนนต่อพระองค์จะนำมาซึ่งเสรีภาพ ไม่ใช่พันธนาการ เมื่อเรายอมจำนนทั้งชีวิตต่อพระเยซู เราจะพบว่าพระองค์มิได้ทรงเป็นทรราช แต่เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ไม่ใช่เจ้านาย แต่เป็นพี่ ไม่ใช่เผด็จการ แต่เป็นสหาย ยอมรับข้อจำกัดต่างๆของเรา อุปสรรคประการที่สองที่ชัดเจนไม่ให้เรายอมจำนน หมดทั้งชีวิตคือความเย่อหยิ่งของเรา เราไม่อยากยอมรับว่าเราเป็นเพียงสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น และไม่ได้มีอำนาจควบคุมทุกสิ่ง การล่อลวงที่เก่าแก่ที่สุดคือ เจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า ปฐมกาลบทที่สามข้อห้า ความปรารถนานี้เอง คือที่จะควบคุมทุกสิ่ง กลายเป็นต้นเหตุของความเครียดมากมายในชีวิตของเรา ชีวิตคือการต่อสู้ แต่ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ การต่อสู้ของเรานั้น แท้ที่จริงก็เหมือนกับยาโคบ คือการต่อสู้กับพระเจ้า เราอยากเป็นพระเจ้า และไม่มีทางที่เราจะชนะการต่อสู้นี้ได้ เอ ดับเบิลยู โทเซอร์ กล่าวว่า เหตุผลที่คนจำนวนมากยังคงมีปัญหา ยังคงแสวงหา และยังคงก้าวหน้าไปเพียงน้อยนิด ก็เพราะพวกเขายังไม่ยอมจำนนอย่างราบคาบ เรายังพยายามออกคำสั่ง และขัดจังหวะของพระเจ้าภายในเรา เราไม่ใช่พระเจ้า และจะไม่มีวันเป็นได้ เราเป็นมนุษย์ และเมื่อเราพยายามเป็นพระเจ้า เราก็จะกลายเป็นเหมือนซาตานผู้ปรารถนาสิ่งเดียวกัน เรายอมรับความเป็นมนุษย์ของเราในทางสติปัญญา แต่ไม่ใช่ในทางอารมณ์ เมื่อเราเผชิญข้อจำกัดของตัวเอง เราก็ตอบสนองด้วยความหงุดหงิด ความโกรธ และความขุ่นเคือง เราอยากจะสูงขึ้น หรือเตี้ยลง ฉลาดขึ้น แข็งแรงขึ้น มีความสามารถมากขึ้น สวยขึ้น และรวยขึ้น เราอยากได้ทุกอย่าง และทำทุกอย่าง แล้วเราก็หัวเสียเมื่อมันไม่เป็นเช่นนั้น พอเราเห็นว่าพระเจ้าประทานให้คนอื่น มีลักษณะบางอย่างที่เราไม่มี เราก็ตอบสนองด้วยความอิจฉาริษยา และสงสารตัวเอง การยอมจำนนหมายถึงอะไร ปล่อยไปตามเวรตามกรรม หรือเป็นข้อแก้ตัวสำหรับความเกลียดค้าน มันไม่ใช่การยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ แต่อาจจะหมายถึงตรงกันข้าม หรือคือหมายถึงการถวายชีวิตของคุณเป็นเครื่องบูชา หรือการทนทุกข์เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่จำเป็นต้องเปลี่ยน พระเจ้ามักจะเรียกคนที่ยอมจำนนให้มาต่อสู้เป็นตัวแทนของพระองค์ การยอมจำนนไม่ใช่เรื่องสำหรับคนขี้ขลาด หรือคนแหย และเช่นเดียวกัน มันไม่ได้หมายถึงการเลิกคิดอย่างมีเหตุมีผล พระเจ้าไม่ได้ประทานสมองมาเพื่อให้มันเปล่าประโยชน์ พระเจ้าไม่ต้องการหุ่นยนต์มารับใช้พระองค์ การยอมจำนนไม่ใช่การเก็บบุคลิกภาพของคุณ พระเจ้าต้องการใช้บุคลิกภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของคุณ การยอมจำนนจะเสริมบุคลิกภาพนั้นขึ้น ไม่ใช่บั่นทอนมันลง ซี เอส หลุยส์ให้ข้อสังเกตว่า ยิ่งเราให้พระเจ้าทรงควบคุมมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเป็นตัวเราที่แท้จริงมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างเรา พระองค์ทรงประดิษฐ์มนุษย์ทั้งสิ้นที่แตกต่างกันตามที่ประสงค์ให้คุณและผมเป็น และเมื่อผมหันมาพึ่งพระคริสต์ เมื่อผมมอบตัวเองให้แก่บุคลิกภาพของพระองค์ ผมก็เริ่มมีบุคลิกภาพแท้จริงของผมเองเป็นครั้งแรก การเชื่อฟังคือการแสดงออกที่ดีที่สุดของการยอมจำนน ไม่ว่าพระองค์ทรงขออะไรจากคุณ คุณก็จะพูดว่า ได้พระเจ้าข้า การพูดว่า ไม่ได้หรอกพระเจ้าข้า เป็นคำพูดที่ขัดแย้งในตัวเอง คุณไม่สามารถเรียกพระเยซูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของคุณ ขณะที่คุณปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระองค์ หลังจากค่ำคืนที่จับปลาไม่ได้สักตัว เปโตรได้เป็นแบบอย่างของการยอมจำนน เมื่อพระเยซูตรัสบอกให้ท่านลองอีกครั้ง พระอาจารย์เจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายทอดอวนคืนยังรุ่งไม่ได้อะไรเลย แต่ข้าพระองค์จะหย่อนอวนลงตามพระดำรัสของพระองค์ ลูกาบทที่ห้าข้อห้า คนที่ยอมจำนนและเชื่อฟังคำตรัสของพระเจ้า แม้ว่ามันจะไม่สมเหตุสมผล อีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตที่ยอมจำนนทั้งหมดคือการวางใจ อับราฮัมติดตามการทรงนำของพระเจ้า โดยไม่รู้ว่าพระองค์จะพาไปที่ไหน นางฮันนารอคอยเวลาที่เหมาะเจาะของพระเจ้า โดยไม่ทราบว่าเมื่อใด มารีคาดหวังการอัศจรรย์โดยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร โยเซฟวางใจพระประสงค์ของพระเจ้า โดยไม่รู้ว่าทำไมเหตุการณ์ต่างๆจึงเป็นเช่นนั้น คนเหล่านี้ได้ยอมจำนนทั้งหมดต่อพระเจ้า คุณรู้ว่าคุณยอมจำนนต่อพระเจ้า เมื่อคุณพึ่งพระองค์ให้ทรงจัดการกับสิ่งต่างๆ แทนที่จะพยายามบงการคนอื่น ยัดเยียดแผนการของคุณ และการควบคุมสถานการณ์ คุณปล่อยมือและยอมให้พระเจ้าทำงาน คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมอยู่ตลอดเวลา พระคัมภีร์กล่าวว่า จงยอมจำนนต่อพระเจ้า และเพียรรอคอยพระองค์ สดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ เจ็ด แทนที่จะพยายามมากขึ้น คุณควรวางใจมากขึ้น คุณยังรู้ว่าตนเองยอมจำนน เมื่อคุณไม่ตอบสนองต่อคำวิจารณ์ และรีบปกป้องตัวเอง หัวใจที่ยอมจำนนแสดงออกชัดเจนที่สุดในความสัมพันธ์ เมื่อคุณยอมจำนน คุณจะไม่กีดกันคนอื่นออกไป คุณจะไม่เรียกร้องสิทธิ์ และคุณจะไม่เห็นแก่ตัว สำหรับคนจำนวนมาก เรื่องที่ยากที่สุดในการยอมจำนนคือเรื่องเงิน คนจำนวนมากคิดว่า ผมอยากจะอยู่เพื่อพระเจ้า แต่ผมก็อยากหาเงินให้ได้มากพอที่จะอยู่อย่างสบาย และเกษียณได้ในวันหนึ่งข้างหน้า การเกษียณอายุไม่ใช่เป้าหมายของชีวิตที่ยอมจำนน เพราะว่ามันพยายามแย่งความสนใจหลักไปจากพระเจ้า พระเยซูตรัสว่า ท่านจะปฏิบัติพระเจ้า และจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ มัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบสี่ และทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย มัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบเอ็ด ตัวอย่างสำคัญที่สุดของการยอมจำนนตนเอง คือพระเยซูในคืนก่อนการตรึงกางเขน พระเยซูทรงยอมจำนนต่อแผนการของพระเจ้า พระองค์ทรงอธิษฐานว่า พระบิดาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับพระองค์ ขอช่วยเอาจอกแห่งความทุกข์ทรมานนี้พ้นไปจากลูกด้วยเถิด แต่ขอให้เป็นไปตามความต้องการของพระองค์ ไม่ใช่ความต้องการของลูก มาระโกบทที่ สิบสี่ ข้อ สามสิบหก พระเยซูมิได้ทรงอธิษฐานว่า พระเจ้าถึงพระองค์สามารถยกความเจ็บปวดนี้ไป ก็ขอทรงโปรดทำเช่นนั้นเถิด พระองค์ทรงยืนยันว่าพระเจ้าสามารถทำได้ทุกสิ่ง แต่พระองค์ทรงอธิษฐานว่า พระเจ้า ถ้าเป็นความพอใจอย่างที่สุดของพระองค์ที่จะยกความทุกข์ทรมานนี้ออกไป ก็ขอทรงโปรดทำเช่นนั้น แต่ถ้ามันจะทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จ นั่นก็เป็นสิ่งที่ข้าพระองค์ต้องการด้วย การยอมจำนนที่แท้จริงคือการกล่าวว่า พระบิดา ถ้าปัญหา ความเจ็บปวด โรคภัย หรือสถานการณ์นี้เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้พระประสงค์และพระสิริของพระองค์สำเร็จในชีวิตข้าพระองค์ หรือในชีวิตคนอื่น ก็ขอทรงโปรดอย่านำสิ่งนั้นออกไป ความเป็นผู้ใหญ่ระดับนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ในกรณีของพระเยซู พระองค์ทรงทุกข์ใจอย่างมาก เรื่องแผนการของพระเจ้า จนเหงื่อของพระองค์หยดออกมาเป็นเลือด การยอมจำนนเป็นสิ่งที่ยาก พระพรของการยอมจำนน พระคัมภีร์กล่าวชัดเจนอย่างยิ่งเกี่ยวกับประโยชน์ที่คุณจะได้รับ เมื่อคุณยอมจำนนหมดทั้งชีวิตต่อพระเจ้า ประการแรก คุณจะสัมผัสกับสันติสุข จงหยุดวิวาทกับพระเจ้า เมื่อท่านเห็นพ้องกับพระองค์ ท่านก็จะมีสันติสุขในที่สุด และสิ่งต่างๆ จะเป็นไปด้วยดีสำหรับท่าน โยบบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบเอ็ด ต่อมาคุณจะมีเสรีภาพ จงมอบตัวของท่านให้แก่ทางของพระเจ้า และเสรีภาพจะไม่สิ้นสุด บัญญัติของพระองค์ทำให้ท่านมีอิสระที่จะอยู่อย่างเปิดเผยในเสรีภาพของพระองค์ โรมบทที่ หก ข้อ สิบเจ็ด ประการที่สอง คุณจะได้รับฤทธิ์เดชพระคริสต์ สามารถพิชิตการทดลองที่ไม่ยอมรามือง่ายๆ รวมทั้งปัญหาที่ท่วมท้นเมื่อคุณมอบสิ่งเหล่านี้แด่พระองค์ ขณะที่โยชูวากำลังจะเข้าสู่สงครามครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่าน โยชูวาบทที่ ห้า ข้อ สิบสามถึงสิบห้า ท่านได้เผชิญหน้ากับพระเจ้า ได้ทรุดลงกราบนมัสการต่อพระพักตร์พระองค์ และยอมจำนนแผนการของท่าน การยอมจำนนครั้งนั้นนำไปสู่ชัยชนะอันน่าทึ่งที่เมืองเยริโค นี่อาจดูเหมือนขัดแย้งกัน คือการยอมจำนนนำมาซึ่งชัยชนะ การยอมจำนนจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ไม่ใช่อ่อนแอลง เมื่อยอมจำนนต่อพระเจ้า แล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวหรือยอมจำนนต่อสิ่งอื่นใดอีก วิลเลียม บูธ ผู้ก่อตั้งกลุ่ม Salvation Army กล่าวว่า คนคนหนึ่งจะมีพลังยิ่งใหญ่แค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเขายอมจำนนมากแค่ไหน คนที่ยอมจำนนคือคนที่พระเจ้าทรงใช้ พระเจ้าทรงเลือกมารีมาเป็นมารดาของพระเยซู ไม่ใช่เพราะเธอมีความสามารถ หรือร่ำรวย หรือสวย แต่เพราะเธอได้ยอมจำนนหมดทั้งชีวิตต่อพระองค์ เมื่อทูตสวรรค์อธิบายแผนการที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เธอตอบสนองอย่างสงบว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และข้าพเจ้าเต็มใจยอมรับทุกสิ่งที่พระองค์ประสงค์ ลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ด ไม่มีสิ่งใดที่ทรงพลังยิ่งกว่าชีวิตที่ยอมจำนนในพระหัตถ์ของพระเจ้า ฉะนั้นจงยอมจำนนต่อพระเจ้า ยากอบบทที่สี่ข้อเจ็ด วิธีที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิต ในที่สุดแล้วทุกคนจะยอมจำนนต่อบางสิ่งหรือบางคน ถ้าไม่ใช่ต่อพระเจ้า คุณก็จะยอมจำนนต่อความเห็นหรือความคาดหวังของคนอื่น ต่อเงินทอง ต่อความขุ่นเคือง ต่อความกลัว หรือต่อความเย่อหยิ่ง ตัณหา หรืออัตตาของคุณเอง คุณถูกสร้างมาเพื่อนมัสการพระเจ้า และถ้าคุณไม่นมัสการพระองค์ คุณก็จะสร้างสิ่งอื่นขึ้นมา รูปเคารพ เพื่อคุณจะมอบชีวิตให้สิ่งนั้น คุณมีเสรีภาพที่จะเลือกว่าจะยอมจำนนต่อสิ่งใด ถ้าคุณจะไม่เป็นอิสระจากผลของการเลือกนั้น อี สแตนลีย์ โจนกล่าวว่า ถ้าคุณไม่ยอมจำนนต่อพระคริสต์ คุณก็จะยอมจำนนต่อความวุ่นวาย การยอมจำนนไม่ใช่วิธีดำเนินชีวิตที่ดีที่สุด แต่มันเป็นวิธีเดียวที่จะดำเนินชีวิต วิธีอื่นนั้นใช้การไม่ได้ วิธีอื่นทุกวิธีนำไปสู่ความล้มเหลว ความผิดหวัง และการทำลายตัวเอง พระคัมภีร์ฉบับคิงเจมส์เรียกการยอมจำนนว่าการรับใช้ที่สมเหตุสมผล โรมบทที่สิบสองข้อหนึ่ง การยอมจำนนชีวิตของคุณไม่ใช่แรงกระตุ้นทางอารมณ์ที่โง่เขลา แต่เป็นการกระทำที่มีเหตุผล ฉลาด เป็นวิธีปฏิบัติต่อชีวิตของคุณอย่างมีความรับผิดชอบที่สุด และฉลาดที่สุดที่จะได้ทำ นี่เป็นเหตุผลที่เปาโลกล่าวว่า เหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่าจะทำตัวให้เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อเก้า ช่วงเวลาที่ฉลาดที่สุดของคุณ คือนาทีที่คุณตอบตกลงที่จะมอบชีวิตแด่พระเจ้า บางครั้งมันอาจใช้เวลาหลายปี แต่ในที่สุดคุณก็จะพบว่าอุปสรรคใหญ่หลวงที่สุดที่ขัดขวางไม่ให้ชีวิตคุณได้รับพระพรจากพระเจ้านั้นไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นตัวคุณเอง คือการเอาแต่ใจตัวเอง ความทรนงดื้อรั้น และความทะเยอทะยานส่วนตัวของคุณ คุณไม่สามารถทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณสำเร็จ โดยที่คุณยังคงจดจ่ออยู่กับแผนการของคุณเองได้ ถ้าพระเจ้าจะทำงานในคุณแบบลึกซึ้งถึงแก่นแท้ มันจะเริ่มจากจุดนี้ ดังนั้นจงถวายทั้งหมดแด่พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ ปัญหาปัจจุบัน ความทะเยอทะยานในอนาคต ความกลัว ความฝัน ความอ่อนแอ นิสัย ความเจ็บปวด และความวิตกกังวลของคุณ ให้พระเยซูประทับบนที่นั่งคนขับในชีวิตคุณ แล้วปล่อยมือจากพวงมาลัย ไม่ต้องกลัว ไม่มีสิ่งใดภายใต้การควบคุมของพระองค์ที่จะควบคุมไม่ได้ คุณจะสามารถรับมือทุกสิ่งเมื่อพระคริสต์ทรงควบคุมคุณ คุณจะเป็นเหมือนเปาโลที่กล่าวว่า ข้าพเจ้าพร้อมสำหรับทุกสิ่ง และสู้ทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเติมพลังเข้าสู่ภายในของข้าพเจ้า นั่นคือเมื่ออยู่ในกำลังของพระคริสต์ ข้าพเจ้าก็มีกำลังเพียงพอในตัวข้าพเจ้า ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสาม นาทีแห่งการยอมจำนนของเปาโลเกิดขึ้นบนถนนไปเมืองดามัสกัส หลังจากที่ท่านล้มคะมำลง เพราะแสงจ้าจนตาบอด สำหรับคนอื่น พระเจ้าทรงดึงความสนใจของเราด้วยวิธีที่เบากว่านั้น ถึงกระนั้นการยอมจำนนก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวจบ เปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าตายทุกวัน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสามสิบเอ็ด มีนาทีของการยอมจำนนและมีการปฏิบัติตามการยอมจำนน ซึ่งต้องเกิดขึ้นนาทีต่อนาทีและตลอดชีวิต ปัญหาของเครื่องบูชาที่มีชีวิตคือ มันคลานลงจากแท่นบูชาได้ ดังนั้นคุณอาจจะต้องยอมจำนนชีวิตของคุณวันละห้าสิบครั้ง คุณต้องทำจนเป็นนิสัยประจำวัน พระเยซูตรัสว่า ถ้าใครต้องการติดตามเรา เขาต้องสละสิ่งที่พวกเขาต้องการ พวกเขาต้องเต็มใจสละชีวิตของพวกเขาทุกวันเพื่อติดตามเรา ลูกาบทที่ เก้า ข้อ ยี่สิบสาม ผมขอเตือนคุณว่า เมื่อคุณตัดสินใจจะดำเนินชีวิตที่ยอมจำนนทั้งสิ้น การตัดสินใจนั้นจะถูกทดสอบ บางครั้งมันหมายถึงการทำสิ่งที่ไม่สะดวก ไม่เป็นที่นิยม ต้องเสียสละอย่างสูง หรือสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ บ่อยครั้งมันหมายถึงการทำตรงข้ามกับสิ่งที่คุณรู้สึกอยากทำ ผู้นำคริสเตียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบ คือบิล ไบรท์ ผู้ก่อตั้งองค์การ Campus Crusade for Christ คนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนได้มาเชื่อพระคริสต์และได้อยู่ในสวรรค์ตลอดนิรันดรกาล ผ่านทางเจ้าหน้าที่ขององค์การ Campus Crusade ทั่วโลก ผ่านทางใบปลิว หลักสัจธรรม สี่ สู่ชีวิตนิรันดร์ และผ่านทางภาพยนตร์เรื่องพระเยซู สี่พัน ล้านคนได้ชมแล้ว ครั้งหนึ่ง ผมถามบิลว่า ทำไมพระเจ้าทรงใช้และอวยพรคุณมากขนาดนี้ ท่านตอบว่า เมื่อผมยังหนุ่ม ผมได้ทำสัญญากับพระเจ้า ผมเขียนจริงๆ และลงชื่อผมข้างล่าง สัญญานั้นบอกว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมเป็นทาสของพระเยซูคริสต์ คุณเคยลงนามสัญญาทำนองนี้กับพระเจ้าหรือไม่ หรือคุณยังคงโต้แย้งและต่อสู้กับพระเจ้าในเรื่องสิทธิของพระองค์ที่จะใช้ชีวิตของคุณตามที่พระองค์พอพระทัย นี่คือเวลาที่คุณจะยอมจำนน ยอมจำนนต่อพระคุณ ความรัก และพระปัญญาของพระเจ้า วันที่สิบ คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ หัวใจแห่งการนมัสการ คือการยอมจำนน ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ จงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรม โรมบทที่ หก ข้อ สิบสาม คำถามสำหรับการพิจารณา มีเรื่องใดในชีวิตที่ฉันยังหวงไว้จากพระเจ้า